น้องจะปั๊มอะไร น้องทำไมตาเยิ้ม อ้ำอ้ำอ้ำ อ้ำอ้ำอ้ำ ถุงเงินจะทำอะไรลูก ถามหาพ่อเหรอ พ่ออยู่ไหนวะ พ่ออยู่วัด พ่อไปทำบุญที่วัด พ่อไปงานขาวดำของตา หนูคิดถึงพ่อใช่ไหม พ่อไปทำงานด้วย ต้องวิ่งซื้อกับข้าว งานขาวดำให้ตา พ่อไม่ว่างมาเล่นกับหนู ถุงเงินจะไปไหน ถุงเงินไม่ต้องเที่ยว นี่ถุงเงินเพิ่งกลับมาจากพ่อป่านครพนมนะทุกคน เก่งมากเลย เนี่ย ถุงเงินเก่งมากเลยไป ยัดใส่กล่องอะ กล่องที่ซื้อ ไอ้เนี่ย กล่องที่ซื้อใน ที่เขาสั่งกันน่ะ เขาอยู่ในกล่องตลอดเลยเนี่ยเก่งมากเลยในถุงเงินน่ะ ไปพระป่านครพนม กับเรา เราเอาไปด้วย โอ้ กินหึงเลยฉี่หึงเลย ขี้หึงเลย <laughs> ในนั่นน่ะเพราะว่าเขาไม่เอาออกจากอันนั้น เขาไม่เอาออกจากถุงอะไปฝาก พี่เขาที่วัด ที่นครพนมอ่ะพอไปวัดก็เลยฝากเขาไว้ไม่ได้เอาเข้าโรงแรมด้วย ถุงเงินก็อยู่ในกล่องนั่นน่ะเขาก็ ฉี่แตกมั้ง ไม่ได้เอาออกเขาปวดอึอะไรเงี้ย ปวดฉี่ปวดอึอย่างเงี้ยเขาไม่เอาออกอ่ะ เก่งมากเลยถุงเงินอ่ะ ไปนอน แล้วเขาอดทนแล้วเขาก็เมารถด้วยนอนตลอดเลย เนี่ยนอนตลอด นอนอยู่ในกรงเขาอะกรงเขาก็เป็นถุงเป้ ที่เราสะพายได้นะ เขาก็อยู่ในนั้นแหละ ขึ้นรถทัวร์ก็นอนเงียบเลยเมารถ ข้าวก็ไม่ได้กินเนี่ยเพิ่งฟื้นเนี่ย พอกลับมาถึงบ้านฟื้นกินใหญ่เลย ถุงเงินมองกล้องหน่อยครับ เก่งมากเลยฟื้นตัวแล้วเนี่ย พอกลับมาถึงบ้านก็กินข้าว ตอนนั่งรถไปกินไม่ได้เลยนะ กินได้แต่ฮอทดอก แล้วบางทีเขาจอดลงเซเว่นน่ะ เราก็ ซื้อฮอทดอกให้เขากินรองท้อง เขากินทูน่าไม่ได้ กินอาหารเม็ดไม่ได้ เงินเก่งมากเลยไปกับเราทุกรอบเลยตะโหยเอาไปอ่ะ ไปบ้านก็ไปด้วย นั่งรถเก๋งไปด้วย อันนี้นั่งรถทัวร์คิดดูลำบากขนาดไหนอ่ะ หิ้วตะโหยก็หิ้วขึ้นหิ้วลง ลงไปฉี่ บางทีเขาก็ไม่ฉี่ บางทีเขาก็ฉี่ ปล่อยเขาฉี่ข้างทางเนี่ย เวลาจอดปั๊มนะ กลับนครพนมกี่รอบอะเนี่ย 3 รอบอะ เก่งจริงถุงเงินความอดทน อยู่ในกล่องอะ กล่องมันอับขนาดไหน มีรูแค่6 รูอะ แล้วมันเป็นตะข่ายข้างๆอะ น้องอดทนกับเรามากเลยอะ สุดยอดเลย เขารักพ่อเขามากนะ เขาเชื่อพ่อเขาอย่างเดียว ถุงเงินเก่งจริง จ้าเอ๋ แม่ดูหน่อยแม่ถ่ายวิดีโออยู่นะครับ พ่อมาแล้ว นั่นไปแล้วเห็นไหม พ่อมาไปแล้วเห็นไหม เดี๋ยวพาไปดู เดี๋ยวพาไปดูเขาหาพ่อเขาละ เห็นไหม เขาไปตามพ่อเขาใครอ่ะ ใคร ใช่พ่อไหม ไม่ใช่อ่ะ เสียง ไอ้นี่ เสียงไอ้ครีมอยู่ข้างล่าง เสียงครีมอยู่ข้างล่างอ่ะ หนูคิดว่าเป็นพ่อหนูอ่ะ ถุงเงิน อ่ะ พ่อจริงว่ะ พ่อกลับมาอาบน้ำ ตาโหยกลับมาอาบน้ำ ไปดูดิ ไปดูดิ ไปเร็ว ไปดูตาโหยดิ เร็ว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  เร็ว ตาโหยกลับมาแล้ว ไปดูดิ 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 เออ เออ ไป ไป ไปลงไปนะ ตาโหยกลับมาแล้ว น่ะ นั่น ถามดิ ไปไหนมา น้องถามตาโหยดิ ไปไหนมา น้องถามตาโหยไป ไปดิ ไปถามตาโหยไป โอ้ไปถามตาห้วยนี่ไปไหนมา เขาถามอ่ะไปไหนมา น่ะ
เออ ไปซื้อข้าวมา
ไปไหนมา ดูถามใหญ่เลย ดูเอาขาโยงขึ้น เขาเคลียร์พ่อคิดถึงเขาอ่ะ ดู เขาคิดถึงพ่อเขาคอเคลียร์ใหญ่เลย น่ะ จะขอกินข้าวอีกแล้วมา
นี่อะไร
ขอกินข้าวอีกแล้วมา
นี่อะไรอ่ะฮะ ยังไม่พอ วันนี้ซื้อมา3-4 หมื่น ครับ
ที่ตอนนั้นเมื่อวานกี่หมื่น โอ้โหเพิ่งไปซื้อกับข้าวที่ตลาดมางานขาวดำนะ
5-6 หมื่น
ตาโหยเสีย ดู
มัน 5-6หมื่นว่า
ตัวเงินอยู่บ้าน
มันนี่40,000กว่าอีก50,000เนี่ย
นะ
เนี่ยเดี๋ยวออกไปเอา
เมื่อวานน่ะเมื่อวานกี่หมื่น
70,000
ดูถุงเงิน ถุงเงินเป็นไรครับ ถามใหญ่เลย นั่งรอมองทาง ก็รักพ่อเขา อ้อนกินข้าวเลยนะนั่นนะนะดมกลิ่นดมกลิ่น
ทำไม ตัวอะไร
ดมกลิ่น
ของอินคุณนายอีกเออ
อุ้มดิอุ้มดิ
เออคุณนายอีกเลย
อุ้มเขาหน่อย
อืม คุณนายอีก
อ้อนใหญ่เลย
เออ นั่นอินคุณนายอีกแล้วเออไม่อิ่มเออ เออเงี้ยวเงี้ยวเงี้ยว
ถามดิเมื่อกี้ถาม
นะ
ตั้งแต่อยู่ข้างบนแล้วเรียกแง้วแง้วแง้วน่ะ ถามแกดูคอเคลียร์จะอ้อนกินอีกแล้วมา คอเคลียร์เงี้ยมีแผนน่ะถุงเงินน่ะ
แผนแผน